สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ มาวันนี้เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เหมือนเดิมนะครับ คือวันนี้เพื่อนๆผมไปได้ เอ่อเทคนิคการกด หมุนของแปะมา ผมก็เลยจะมาลอง test ดู อ่ะ แล้วก็ test ให้ตันเลย ยี่สิบ ยี่สิบ เลย บอกตรงนี่คือครั้งแรกที่ผมจะหมุน ยี่สิบ ยี่สิบ นะ ไม่เคยเล่นจริง ไม่เคยกดถึงเลย ยี่สิบ ยี่สิบ อะ แม่งแบบดำสิบหกดำสิบแปดก็แบบเลิกพอ แต่เดี๋ยวผมก็ เอ่อสรุปให้ท้ายคลิปดีกว่า ทั้งโบนัสไทม์ทั้งวิธีการหมุนหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะ มา มาดูมันจะใช้ได้จริงไหม แต่ผมยังไม่อยาก confirm นะเพื่อนๆ ไว้เดี๋ยวผมจะลองอีกสักแบบ อีกสักเอ่อครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวผมจะมาฟันธงให้ ว่าโอกาสมันประมาณไหน เพราะว่าถ้ารอบเดียวเนี่ยมันยัง มันยังตัดสินอะไรไม่ได้ไง ผมแม่งสุดว่ะ ไม่มีเฉียดเลยอะ โอ้โหห่างตลอดอะ เออจะได้รู้ทีว่าแบบเอ้ยยี่สิบยี่สิบแม่งเป็นไงวะแม่งจะจ่ายปะวะ ไปมาดูกันมา เชียแม่ง <laughs> แม่งโคตรแตกต่าง แตกต่างจากของตายสิบสี่ สิบสี่กูมากเลย เหมือนหน้ามือกับหลังส้นตีนอ่ะ โอ้ยยัดแค่หกพันเลยเหรอ พระเจ้า แค่ไม่กี่ซองนะน่ะ โอ้โหอีกแปดพัน เหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห แบบนี้แม่งค่อยน่าลุ้นได้เสียหน่อยเพื่อนๆคือแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยอมหมุนนะเอา จริงคือแบบ อื้อหือ ไม่ ไม่เคยอะ คือแบบ ให้มานั่งหมุนเองเหรอ ไม่ ไม่ ไม่อะ ไม่อะ ไม่ มาไม่ถึงยี่สิบยี่สิบอะ โอ้ สองดอกเข้าไปแน่นๆ โคตรฉ่ำ โอ้โห สิบสี่ สี่ กูนี่กากไปเลย <laughs> อ่า แต่เอาหน่า สิบสี่ สี่ มันไม่ต้อง มันไม่ต้องลุ้นเยอะไง อ๋อ มันได้ไหม มันก็ได้แหละ ไปดู ไปดูในช่องดิ โอเคครับเพื่อนๆ มา ผมฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดก่อนนะ อืม คือไอ้พวกเทคนิคการเล่นหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ผมบอกเลยว่ามันมาจากกลุ่มโบนัสไทม์นะ เออ แล้วก็เนี่ย คือที่มาเล่นมาเล่นกันเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ แต่ว่ามันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มัน มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆเฉยๆ บางคนก็อาจจะแบบ เออ ไม่ถูก ไม่ถูกกับช่วงเวลานี้ บางเวลาก็ได้ มันก็ มันก็แล้วแต่นะครับ ธรรมดาของแบบนี้มีขึ้นมีลงนะ คือช่วง เอ่อ คือกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ จะ เอ่อ ประกาศช่วงเวลาโบนัสไทม์ สามครั้ง หนึ่งวันสามเวลา พร้อมกับเกมแนะนำหลายๆเกมหลายๆค่ายนะครับ เอ่อ แล้วก็ประมาณว่าใครไปเล่นเกมไหนแตกมาก็จะมาพูดคุยกัน อ่า มาบอกเทคนิคว่า เอ้ย เกมนี้นะ เป็นแบบนี้นะ เกมไหนแข็งก็มาบอกกันมาเตือนกันนะครับ เพราะว่าคือเราก็อยู่กันมันแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอะ อ่ะ ก็สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็นะครับ ลิงก์อยู่คอมเมนต์แรกใต้คลิป ผมวางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้ผมจะประกาศกิจกรรมหรือข่าวสารอะไรต่างๆนานา หรือของรางวัลในการเล่นเกม ผมจะลงผ่านช่องทางเพจ Facebook แล้วนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวพอแค่นี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย